ที่แบบหมอชอบอันนี้ให้เป็นแบบเคล็ดลับพวกเราไปทุกครั้งเลยก็คือ Apple Cider Vinegar บีบมะนาวเล็กน้อยนะ มันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าช่วยทำให้เราไม่เบื่อกับการดื่มน้ำอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ในหัวข้ออีกอันหนึ่งนะ ก็คือว่าอะไรที่ควรเลี่ยง สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มกันบ้างนะจ๊ะถ้าเครื่องดื่มห้าชนิดที่ควรเลี่ยงก็จริง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันว่าเครื่องดื่มแบบไหนที่มันดี ควรกิน แล้วก็เครื่องดื่มแบบไหนที่ควรเลี่ยงและอะไรที่มันแบบบวกลบ กินได้บ้าง ไม่ควรกินเยอะ เครื่องดื่มอะไรที่เป็น best choice แล้วกันอ่านะ เราเอาของดีขึ้นก่อน อันแรกน้ำเปล่าแน่นอน อันที่สองกาแฟที่แบบผ่านการกรองอ่ะอ่ะต่อมาชาแน่นอนจากพวกชาเขียวนะคะ ใดๆก็คือไม่นมน้ำตาลอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ กินชาพึงรู้ไว้ว่ามันจะมีในกลุ่มของสาร antioxidant พวกนี้ก็จะทำให้หน้าอ่อนเยาว์ต่อมาจ้า ใครที่ชอบดื่มนม ถ้าเกิดว่าเราเลือกนมที่มันไม่ใช่มาจากนมวัว มันจะมีนมทางเลือกอื่นๆ อย่างเช่นพวกนมถั่วเหลือง นมโอ๊ต พวกนมอัลมอนด์นะ พวกนี้ก็คือไม่เสริมน้ำตาลเพิ่มเข้าไป มันก็จะได้พวก nutrition ใดๆเข้ามา เครื่องดื่มอีกอันนึงที่แบบหมอชอบอันนี้ให้เป็นแบบเคล็ดลับพวกเราไปทุกครั้งเลยก็คือ Apple Cider Vinegar บีบมะนาวเล็กน้อยนะ มันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าช่วยทำให้เราไม่เบื่อกับการดื่มน้ำอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ในหัวข้ออีกอันหนึ่งนะ ก็คือว่าอะไรที่ควรเลี่ยงหนึ่งก็คือพวกน้ำอัดลม น้ำอัดลมกินปุ๊บหนึ่งกระดูกผุแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะกับในวัย สี่สิบห้า บวกนะอ่ะสองก็คือพวก diet soda ต่างๆ ไอ้พวก diet soda ทั้งหลายเนี่ย มันมีพวก sugar แอลกอฮอล์พวกเนี้ยมันจะมีฤทธิ์ทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะทำให้จุลินทรีย์ที่ดีมันตายนั่นก็คือเวลาเรากินพวก diet soda ต่างๆ เป็นประจำเนี่ย มันจะทำให้เกิดภาวะ gut dysbiosis ก็คือภาวะลำไส้แปรปรวนก็จะทำให้เราอ้วน ต่อมาก็คือพวก Energy Drink ทั้งหลายนะคะ พวกเครื่องดื่มชูกำลังใดๆ พวกนี้มันจะมีคาเฟอีนบวกน้ำตาล แล้วก็คาเฟอีนนี่เป็นคาเฟอีนสังเคราะห์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลากินพวกนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือใจสั่นเป็นเบาหวาน นอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารอ้วนแน่นอนนะคะ ทีนี้น้ำผลไม้เธอ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีฟรุกโตสนะ ซึ่งมันเป็นน้ำตาลที่เจอในผลไม้นะคะ ประเด็นก็คือถ้าเรากินไปแบบพร้อมเนื้อผลไม้มันไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเราคั้นแต่น้ำอ่ะดื่มอึกลงไปโดยไม่มีกระบวนการเคี้ยวใดๆเลยอย่างเงี้ยเนาะหนึ่งวินาทีมันก็ฟาบลงท้องเราไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบดูดซึมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือมันมีฟรุกโตสอยู่สูง มันจะทำให้เกิดภาวะไขมันเกาะตับ จะทำให้เกิด ค่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงมากนะคะทำให้เราเป็นเบาหวานทำให้เราอ้วนแน่ๆนะคะอ่ะทีนี้มาดูพวกสมูทตี้ทั้งหลายนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเขาปรุงเติมน้ำหวานเข้าไปเออมันก็จบเราก็จะกลายเป็นกินน้ำหวานผสมผลไม้ปั่นซึ่งก็ไม่ work นะคะส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนั้นนะคะอ่ะอีกอันนึงอ่ะอันนี้เราเข้าหัวข้อที่แบบบวกลบแล้วกันนะกินได้แต่กินในปริมาณที่แบบไม่ได้มากนะคะไวน์จ้าแต่ว่าปริมาณจำกัดไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวันในผู้หญิงไม่เกินสองแก้วต่อวันในผู้ชายคือมันก็ยังให้ประโยชน์นะถ้าเป็นแบบพวกไวน์แดงต่อในเรื่องของการระบบหมุนเวียนดีหลอดลมขยายอะไรอย่างเงี้ยนะหัวใจทำงานดีเอออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ sex life ก็ได้นะก็คือแบบเออความสุขในครอบครัวสดชื่นนะเออนี่มันก็ช่วยได้เพราะว่าในไวน์แดงเนี่ยนะมันมีตัว resveratrol สารตัวเนี้ยนะมันอยู่ในเปลือกองุ่นแดงมันเป็นในกลุ่มของ super antioxidant ช่วยป้องกันเรื่องของหัวใจช่วยในเรื่องการไหลเวียนเลือดนะคะเอ่อพวกนี้ดีนะแต่ว่าแอลกอฮอล์ถ้าพูดถึงอะยังไงยังไงมันก็แบบไม่ได้เป็นแบบตัวที่ทำให้สุขภาพเราดีนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องกินจำกัดน้ำมะพร้าวอย่าลืมว่าถ้าเรากินเยอะมากหรือกินน้ำมะพร้าวที่เขาขายเป็นแก้วแต่งกลิ่นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ work ต้องดูว่าที่มาน้ำมะพร้าวแบบไหนนะคะถ้าเกิดว่ามะพร้าวเป็นลูกหลอดดูดอ่ะกินทุกวันกินเนื้อมะพร้าวได้ในมื้ออาหารอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็จะมีพวกอิเล็กโทรไลต์เนื้อมะพร้าวก็จะเป็น good fat ก็จะให้สารอาหารที่ดีแล้วก็ให้เป็นเครื่องดื่มที่ดีนะให้ความสดชื่นระหว่างวันนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำตาลโดยธรรมชาติแต่ก็เล็กน้อยอทีนี้อีกอันนึงคือเบียร์ไม่ได้หมายความว่าจะเชียร์ให้กินแต่ถ้ากินนิดๆหน่อยๆในผู้หญิงก็คือประมาณหนึ่งกระป๋องเบียร์ผู้ชายประมาณไม่เกินสองกระป๋องเบียร์อันนี้หมายถึงต่อวันแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนะยูต่อมาพูดถึงเรื่องของค็อกเทลกระป๋องพวกนี้ก็มีแอลกอฮอล์เหมือนกันเอาง่ายๆก็คือจิบๆได้นะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีคือพวกนี้มันก็จะมีปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่น้อยกว่าเบียร์อย่างว่าแหละมันก็มีน้ำตาลอ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราดื่มบ่อยๆบางทีมันติดถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะโฟกัสร่างกายของเราให้ healthy จริงๆก็คือพวกนี้จริงๆก็คือต้องตัดนะคะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเจอกันวันจันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสกับหมอศรินนะค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ